บุกเบิกตราช้างรุ่น DP224E Heavy Plus ใช้ต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์ขนาด 40 แรงม้า วันนี้อำนาจมาสเตอร์พามาชมผาน 4 ที่ใช้ต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์ขนาด 40 แรงม้านะครับ ตัวนี้จุดสังเกตก็คือ เป็นผานรุ่นแรกของเราแขนจะเป็นแบบเชื่อม ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็องศา ของผานความโค้งของจาน จะน้อยนะครับ ทำให้ เหมาะสมในการถ่ายพื้นที่ที่ดินแข็งนะครับ ถ้าหญ้าเยอะๆหน่อยก็จะไม่ค่อยกลบเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลให้กับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังมองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือรถแทรกเตอร์ แล้วก็เลือกซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงที่เหมาะกับหน้างานของเรานะครับ พี่น้องเกษตรกร สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็กดหัวใจกดติดตามแล้วก็กดเพิ่มไลน์ที่ใต้โปรไฟล์ของอำนาจมาสเตอร์ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอำนาจมาสเตอร์ยินดีให้คำปรึกษาในการออกรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ หรือเข้ามาชมตัวจริงที่คูโบต้าเบญจพลนครราชสีมาของเราได้ทั้ง 7 สาขานะครับ